กว่าที่เราจะได้อยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตา เราก็จะต้องพามาหาอาหารอร่อยๆทานกันนะคะ มาร่วมทานกับคุณครูกับความสนุกสนานกันนะคะ
คล้ายๆน้ำพริกหนุ่มอ่ะ คล้ายๆน้ำพริกหนุ่มอ่ะ
สวัสดีค่ะ เช้านี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ กับสิ่งนี้ค่ะ เรามาดื่มกาแฟ ตอนเช้ากันนะคะ พร้อมๆกับชมกิจกรรมของลูกๆนะคะ ที่เขามาร่วมกันจัดกิจกรรมหนักเลยนะคะ อ่างน้ำที่ ชำรุดแล้วก็ เปื้อนนะคะ เขาก็ได้มาทำการ แก้ไขซ่อมแซมทำความสะอาด จนกระทั่งตอนนี้เสร็จสิ้นสวยงามแล้วนะคะ คอยให้ บ่อน้ำที่ซ่อมเสร็จหรือแห้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะปล่อยน้ำนะคะ ตอนนี้เรามาดูสภาพของการซ่อมแซม บ่อน้ำ อ่างน้ำตกของคุณครูนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาร่วมรับประทานด้วยกันนะคะ เยอะมากเลยค่ะ คุณครูก็คงทานไม่หมด เพื่อนๆมาร่วมทานด้วยกันนะคะ หลังจากซ่อมแซมน้ำตกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาดูแลเกี่ยวกับเรื่องไฟค่ะ ไฟดับมาก็เลยต้อง ปรับเปลี่ยนเอาของเก่าออก นะคะ สภาพของเก่าเป็นไงคะ เนี่ยค่ะ เอาออก แล้วก็เปลี่ยนเป็นของใหม่ค่ะ ซึ่งมีคุณภาพดีฝ่าเดิม เห็นไหมคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผลงานแสงสว่างเยี่ยมค่ะ กิจกรรมก็เสร็จสิ้นลงไปด้วยดีนะคะ บ่อน้ำของเราสวยงามค่ะ ตอนนี้เอาน้ำลงบ่อเรียบร้อยแล้ว เรามาดูผลงานกันนะคะว่าน้ำจะซึมหรือไม่นะคะ ตอนนี้เราไปหาอะไรทานรองท้องกันก่อนนะคะ
เช็ดมือเช็ดมือ แม่ ต้องปรับเยอะกลัว
ว่าแล้ว
น้ำนางมาทำ
น้องคะ
พี่พูดผิดพี่ขอน้ำจิ้มอันเนี้ย
อะไรอีก
ก็อันนี้เขาเรียกแจ่วไหมเหรอ
ไม่ใช่แจ่ว
เออ อ่าไม่เรียกแก้วเหรอ
แล้วเขาเรียกว่าอะไรแจ่ว
แจ่วเหรอ
ไม่เรียกแก้วไม่ใช่เหรอ
แจ่วไอ้
ตอนนั้นซีฟู้ด
ไม่ถ้าแจ่วมันเป็นน้ำจิ้มไอ้ที่มันกินกับไอ้นี่ไหมอ่ะ ไอ้จิ้มจุ่มไม่เหรอนั้นแจ่ว
เอาเหรอ
แล้วกินกับพวกไอ้หมูไอ้
ไม่ถามเขาว่าอันนี้คืออะไร
นี่มันเป็นน้ำพริกไอ้คล้ายๆน้ำพริกหนุ่มอ่ะ
น้ำพริกมัน ว่ามันเป็นน้ำพริกหนุ่มเหรอ
คล้ายๆน้ำพริกหนุ่มอ่ะ
แล้วแจ่วมัน
ก็น่าจะรู้
ใส่น้ำจิ้มหมู
เหรอ
อืม
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องทำไม่น่ารัก
อ่ะ โทษทีเอาน้ำจิ้มอันเนี้ยเรื่องน้ำจิ้มอะไร
ตอนนี้นะคะคุณครูก็จะขอปิดคลิปในการพาเพื่อนๆมาร่วมกิจกรรมในวันหยุดยาวนะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพนะคะ บ๊ายบาย